ส่วนใคร ลึกเท่าไรไม่รู้ยังถึง
แตกยับอ่ะ ไม่เหลืออะไรเลย เหลือใครเหลือเจ้ามกับพ่อ ไปทางนี้ละ เอาไม่ใส่เสื้อแก๊งมาใช่ไหมว่าใส่เสื้อแก๊งกันมา
จะคิด
ที่ให้มาแล้วนะ เดี๋ยวแม่ซักให้ซัก
ทิ้งความรักไว้ดีกว่า บอกเพียงสักคำว่าไม่รักจะหักใจลา
แปดเก้าอย่าง
เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้ แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำฉันใด ยังทะเลพอทะเล
ช่างภาพส่วนตัว
ได้
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะเร็วนี้ไปแล้วนะ ไม่รู้ยังถึง
มีมา
ฉีดน้ำหอมน้ำหอมฟุ้งนะตะติด
กระเบื้องล้างไง
ใครกินน้ำเปล่าไหม
ไปกินน้ำเปล่า
มีน้ำเปล่ากับเป๊ปซี่นะ
วันนี้วันเกิด น้องพลอยไพลิน เจนเซ่น อาหารดีดนตรีเพราะ ร้านชอช้าง
พ่อลงไปถีบเป็ดเนี่ย
ติดตามชมวิดีโอได้ใน YouTube นะครับ ช่อง ชลสิทธิ์ Channel
ช่องชลสิทธิ์ป้า
ชลสิทธิ์ Channel Channel
ฉันมองเห็นนกบินกลับรัง
อาหารมีอะไรบ้างดูดิ
ตะวันไกลจะลับแล้ว เห็นเรือแจว
เมนูปลาคัง เอาปลาคังมากินหน่อย
ปลาคังถือว่าร้อยห้าสิบก็โอเคนะไม่แพงนะ
ราคาร้อยสองร้อย
เนี่ย ปลากระพงก็โอเคราคามาตรฐานสากล
ปลาช่อนโอ้โหกับข้าว เมนูดีๆก็เลย
ก็โอเคกับราคาพื้น
ใช่ไก่ เป็ด เมนูส้มตำ
พบคนที่เคย
ยั่วยั่ว
ใจ
เมนู หมึกกุ้นหมึกกึ้น เมนูปูม้า
ก็โอเคนะ
จัดไป
วันไกลจมแผ่นน้
วันนี้ถูกหวยรวยรวยรวยเฮงเฮง
ำชนงาม ดังกำมะยี
นี่คู่แม่ลูก
โอ้ว่าดาว
มินซี่
มินเซ่
จูลี่วันเกิดเจ้าของวันเกิดคุณพลอยไพลิน วัชรินทร์
คอยสายมีแล้วมีแล้ว
อุ้มเอ๋ นี่ แม่หลาน
กลับมาวันนี้เหรอ
บรรยากาศดีๆนะครับร้านชอช้าง สถานที่ธรรมชาติอยู่กลางน้ำ วันนี้วันไหว้พระจันทร์ด้วยนะครับ พระจันทร์สวยงามวันนี้
ขอลืมนำเธอมาให้ที ตะวันไกลจม
บรรยากาศห้องแอร์ก็มีครับมีคาราโอเกะ
ชนงาม ดังกำมะยี โอ้ว่าดาว ว่าดาวดวงนี้แสงจันทร์ริบหรี่ คงริบหรี่เช่นเรา
เอากินอาหารว่างกันก่อน ไหนไหนไหนใช่ไหม
อะไรอ่ะ หันว่า
เป็นมะม่วงหิมพานต์ ผสมคอลลาเจนนะเนี่ย กินแล้วผิวสวย
เอาไปทั้งกระปุกเลยไหม
แล้วก็ บำรุงสมองลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด
แบงค์เลี้ยงน้ำเปล่า
มีแบบเผาโบราณแล้วก็มีอบเกลือ
แบงค์เลี้ยงน้ำเปล่า
แบบนั้นต้องปอกเปลือกก่อน
เออก็ยังว่ามันดำ
อ่าต้องปอกเปลือกก่อน แบบเผาโบราณอร่อย
นี่จะกินข้าวก่อน
ธรรมชาติ ได้กระเทาะเปลือกออกก่อน
กินลำบากว่ะ กินงานเยอะกู